คันเร่งตึงมาก จูนกล่องพ่วงบอก remap ครับ นี่ครับ ลูกค้าจากจันทบุรีนะครับ มีกล่องพ่วง Junior Mark 3แล้วก็ Q Max นะครับ อันนี้เมื่อกี้เรา remap ไปแล้วครับ ดูรอบครับ คันเร่งตึงมาก นะครับคันเร่งตามเท้าเลยครับ ดูวัดบูท ฟังเสียง โบเดิมนะลูกค้ามาถอด ระบบ EGR นะครับ ด้วยนะครับ
นี่ครับมาถอดระบบ EGR ออก อะไรที่ไม่จำเป็นถอดออกเลยครับ
ใครสนใจทำแบบนี้ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับทำได้ทุกอย่างนะครับพ่วงบวก remap อะไรก็ได้หมดนะครับ คันเร่งตึงๆครับ อันนี้คือแหวนคันเร่ง remap นะครับ นี่เรา remap เสร็จแล้วจูนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองรถกันนะครับ ลองรถ อันนี้โบเดิมนะครับ remap กล่องพ่วง Mark Junior boost ควันบางๆนะครับ แรงแรงแรง เอ๊ะ ปรับไปหมวด1หมวด2หน่อย ปรับไปตาเขียว ปรับกล่องใหญ่กล่องใหญ่อะที่มีปุ่มกดอยู่ ปรับไปตาเขียว
เขียวละ
รออีกที โบ25นะครับโบเดิม โบ25ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับ โอ้โหติดเท้ามาก เลยครับ แรงมาก